ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับจะมา พูดถึงสาเหตุ ของทุเรียนที่ขาดธาตุไนโตรเจนนะครับสาเหตุที่ขาดธาตุไนโตรเจนเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับ ข้อที่1ครับการขาดธาตุไนโตรเจน ดินมีค่า pH นะครับ สูงก็ขาดได้ ค่า pH ต่ำก็ขาดได้ หมายถึงว่าดินเค็มก็สามารถทำให้ขาดธาตุไนโตรเจนได้ นะครับหรือดินเค็มก็สามารถเป็นสาเหตุของการขาดธาตุ ไนโตรเจนได้เช่นกันนะครับมันอยู่ที่การให้ปุ๋ยอยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ก็เพราะฉะนั้นทั้งดินค่า pH จะวัดนะครับจะวัดไม่ว่าจะสูงหรือต่ำนะครับ ก็ทำให้ขาดธาตุอาหารไนโตรเจนได้เช่นกันไปดูข้ออื่นครับข้อที่2ครับดินทราย ดินทรายทับการปลูกในเรื่องของดินทรายก็ดีหรือ ร่วนปนทรายก็ดีนะครับ ฝนตกมานะครับในเรื่องของการชะล้างนะครับ การชะล้างพอการชะล้างมันก็ไหลหนีเนื่องจากว่าไนโตรเจน มันละลายน้ำได้ดีมันระเหยได้เร็วนะครับแล้วก็ย่อยสลายนะครับได้ไวไนโตรเจนก็สังเกตเพื่อนสมาชิกไนโตรเจนสูงก็คืออย่าง 4600 อย่างเงี้ยลองเอามาใส่ ภาชนะหรือใส่ถ้วยนะครับลองเอามาวางไว้กลางพื้นธรรมดานะครับอากาศไม่ต้องร้อนพื้นปกตินี่แหละครับไม่นานนะครับมันก็จะระเหยหายไปโดยอัตโนมัตินะครับไนโตรเจนมันจะเป็นประมาณนั้นถ้าไปเจอความชื้นสักนิดนึงนะครับอย่างมือเราเปียกๆนะครับอาจจะชุ่มๆเนี่ยนะครับแล้ว ลองเอามือไปกำปุ๋ยสูตร 4600 นะครับแป๊บเดียวนะครับปุ๋ยในมือเนี่ยมันจะละลายเลยมันจะเจอความชื้นไม่ได้นะครับเพราะว่า มันละลายน้ำได้ดีมันมีการหายไป ชะล้างได้เร็วนั่นเองไม่ว่าจะยิงสปริงเกอร์ก็ดีไม่ว่าฝนจะตกก็ดีนะครับพอเราใส่ไปนะครับในเรื่องของไนโตรเจนไนโตรเจนไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอก็ดีไม่ว่าจะเป็น 2577 ก็ดีหรือยูเรียก็ตามนะครับถ้าธาตุไนโตรเจนนะครับมันจะไปไวมาไวไปไวจะเป็นในลักษณะประมาณนั้นถ้าดินเราเป็นดินทรายนะครับก็จะทำให้ขาดธาตุไนโตรเจนได้เช่นกันนะครับข้อถัดไปครับ กรณีที่เป็นดินเนินสูงเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ยเป็นลักษณะเนินอย่างนี้นะครับ15องศา15องศาอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ลงไปนะครับพอเราลดน้ำเพิ่มเนี่ยไนโตรเจนมันก็จะไหลออกก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขาดธาตุไนโตรเจนได้เช่นกันถ้าถามว่าถ้าเป็นเนินอย่างเงี้ยระบาย น้ำได้ดีไหมดีมากครับ การที่มีความชื้นใบเหลืองหรือเป็นเชื้อรามันจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นโคกนะครับเพราะเราลดน้ำหรือฝนตกมากๆมันก็ไหลไปในที่ต่ำแต่ในขณะเดียวกันก็ชะล้างในเรื่องของพาธาตุไนโตรเจนหนีไปเช่นกันเพราะฉะนั้น จะต้องอาศัย ใส่บ่อยๆนะครับ ในเรื่องของธาตุไนโตรเจนนะครับ ถัดไปครับ ดินมีอินทรีย์วัตถุน้อยนะครับ ดินก็คือดินในเนี้ยมา ในเรื่องของบริเวณโคกหรือดินเราทั่วๆไปนะครับ ถ้าขาดธาตุไนโตรเจนก็คือ มันไม่มีอินทรีย์วัตถุที่เกาะยึดธาตุไนโตรเจนได้นะครับ อาจจะเป็นดินล้วนๆ ดินเพียวๆ ไม่มีปุ๋ยหมัก ไม่มีใบไม้ ไม่มีเศษวัสดุต่างๆ ที่คอยเกาะที่คอยดึงธาตุไนโตรเจนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาจึงพยายามที่จะบอกนะครับว่าไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดใด ให้ใส่ปุ๋ยคอกก็ดีในเรื่องของดินหมักที่ว่าหมักด้วยใบไม้เศษพืชวัสดุนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ให้เขามีการยึดนะครับในยึดธาตุไนโตรเจนไว้ หรือหลาย ๆธาตุก็สามารถยึดได้เช่นกัน พวกจุลธาตุก็ยึดได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเป็นดินล้วนๆเพียวๆเราขุดจากที่ดินบางที่แล้วเอารถมาเทนะครับ แล้วอินทรีย์วัตถุไม่มีนะครับ ดินปุ๋ยหมักเราก็ไม่ใส่อย่างเงี้ยก็จะทำให้ดินที่เราซื้อมานะครับ เอามาปลูกขาดธาตุไนโตรเจน หรือธาตุพวกจุลธาตุได้เช่นกันนะครับ มันก็จะเป็นองค์ประกอบซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงให้ใส่ปุ๋ยหมักอยู่สม่ำเสมอนะครับ ใส่ไม่มากแต่ขอให้ใส่เรื่อยๆ ของผมก็ใส่ 6 เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของดินปุ๋ยหมัก ผมหมักไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะครับส่วนที่มองเห็นนี้เป็นขี้แพะนะครับ ผมหมักได้ 6 เดือน ผมก็เอามาใส่ ตัวนี้ก็ใส่ 1 ถังสี 20 ลิตรนะครับ ผมก็มาใส่ 6 เดือนครั้งนะครับ ก็ประมาณนั้นในเรื่องของเสริมสร้างอินทรีย์วัตถุเข้าไปในดินนะครับ ข้อถัดไปครับ สภาพแห้งแล้งเกินไปหรือฝนตกมากเกินไปนะครับ แห้งแล้งจนเกินไปนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ การแห้งแล้งนะครับในช่วงฤดูร้อนก็ดีนะครับ มีนาเมษาความแห้งแล้งแห้งผากเขาไปเผาที่ดิน เผาที่ดินธาตุไนโตรเจนมันอยู่ไม่ได้นะครับ ส่วนมากมันจะระเหิดหรือระเหยหรือซึมลงสู่ดินนะครับ มันละลายเร็วนั่นเองนะครับ มันละลายเร็วอากาศร้อนจัดมันก็อยู่ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าฝนตกมาก ฤดูฝนน้ำฝนลงตลอดอย่างสม่ำเสมอหรือฝนชุกมา มันก็อยู่ไม่ได้เช่นกันไนโตรเจนก็ทำแสดงอาการขาดธาตุไนโตรเจนเช่นกัน การขาดธาตุไนโตรเจนมันจะเหลืองทั้งหมดนะครับ ทั้งใบเล็กใบแก่นะครับ ใบเก่าใบอ่อน มันจะเหลืองบางๆ ค่อยๆเหลือง มันไม่เหลืองพึบพับเหมือนน้ำท่วมรากหรือถมรากนะครับ มันจะเหลืองค่อยๆเหลืองเหลืองซีดๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็กิ่งก้านชูชันนะครับ ยังชูชันอยู่แต่ออกอาการเหลืองนะครับ นั่นคือในเรื่องของการขาดธาตุไนโตรเจนนะครับข้อที่ 5 ละลายนะครับ แล้วมันมีการละลายและระเหยหรือระเหิดได้เร็วนั่นเองครับ ในเรื่องของธาตุไนโตรเจน เพราะฉะนั้นนะครับเวลาใส่ถ้าใส่เยอะก็ไม่ดีนะครับ มันทำให้ รากเขาไหม้นะครับ ในเรื่องของธาตุไนโตรเจนก็ควรที่จะใส่ห่าง ไม่ว่าจะเป็น 46 00 21 00 15 00 ก็แล้วแต่หรือ 2577 ก็ตามนะครับ ให้ใส่นอกทรงพุ่ม ในเรื่องของวิธีการใส่ปุ๋ยผมก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ควรที่จะกำหว่านเข้าไปในที่รากนะครับ มันจะทำให้รากอ่อนๆ รากเล็กๆ เขาไหม้นะครับ รากฝอยเล็ก ๆ มันจะไหม้นะครับ นั่นคือในเรื่องของธาตุไนโตรเจนวิธีการใส่ เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันไหม้นะครับ มันมักจะไหม้ 1500 ผมก็เคยใส่ไหม้มา 4600 ผมก็เคยใส่ไหม้มา 2100 ผมก็เคยใส่ไหม้มานะครับ ในเรื่องของทุเรียนเล็ก เพราะฉะนั้นให้ควรระวังในเรื่องของธาตุไนโตรเจนนะครับ ส่วนในเรื่องของจุลธาตุนะครับ ไม่ไหม้ผมเคยใส่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮแม็กบีก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเอตตากาดก็ดี ผมเคยใส่ ผมโรยเข้าไปในที่รากเลย ผมทำการทดลองไม่มีผลต่อการไหม้นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ได้หมายถึงว่าใส่เข้าไปเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่รดน้ำก็มีโอกาสไหม้เช่นกัน เพราะเขาคือสารเคมีนะครับ แต่ถ้าใส่โดยปกติใส่ธรรมดานิดหน่อย ไม่ได้แกล้งเขา แล้วก็รดน้ำปกติไม่ไหม้นะครับ ผมลองทำการทดลองแล้วนะครับ ในเรื่องของธาตุต่างๆ ส่วนที่ไหม้ที่สุดก็คือเป็นไนโตรเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเอาปุ๋ยเคมีมาใส่โดยเน้นไนโตรเจนก็ให้ควรระวังในเรื่องของรากไหม้ใบไหม้นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ที่ตัวนี้ผมใส่ปุ๋ย 10 วันครั้ง 15 วันครั้ง แต่ผมใส่ไม่มากนะครับ สำหรับต้นนี้เมตรกว่าๆ นะครับ ผมก็ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รดน้ำตามสัก 2 วันนะครับ รดทุกวันนะครับ ตอนเช้า แล้วก็เพื่อให้ลดการเค็มปุ๋ยนั่นเอง ที่จะมาแชร์ให้เพื่อนสมาชิกก็เห็นตรงผมมาจับดูใบมันจะหนานะครับ ใบมันจะหนา ใบมันจะนุ่มนะครับ นี่คือมันเป็นแค่ใบเพติดแก่นะครับ ที่ว่ามันเขียวอย่างเงี้ย เพราะอะไร เพราะผมฉีดอาหารฮอร์โมนพืช แล้วผมบวกแมกนีเซียมของโซตัส ผมดูคลิปเดิมนะครับ ที่ว่า 31% นะครับ ผมใส่ประมาณ 5 ซีซี กับน้ำ 20 ลิตร มันก็เลยเขียวเร็วครับ จริงๆ มันเป็นใบเพอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่เหี่ยว ไม่กรอบ ไม่ย่นนะครับ พอมันแก่ปุ๊บ รากเขาก็เดิน นี่คือเป็นสาเหตุบ่งบอกว่าอาหารธาตุมันสมบูรณ์ ยังไม่แก่จัดนะครับ ใบไม่แก่จัด ถ้าแก่จัดจะเป็นประมาณนี้ เพื่อนสมาชิกเนี่ยมันจะแข็งๆ นะครับ อยู่ใบต้นๆ อย่างเงี้ยมันแก่จัด แต่อันนี้เป็นใบเพ แต่เขียวเพราะอะไร เขียวเพราะผมฉีดแมกนีเซียมให้เขานะครับ มันก็เลยเขียว ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าทุเรียนมันอุดมสมบูรณ์แข็งแรง มันจึงถอดยอดต่อยอดตลอดเพื่อนสมาชิก ถ้าทุเรียนต้นใดนะครับ ที่มันไม่ถอดยอดต่อเนื่อง ก็แสดงว่ามันมีปัญหาในเรื่องของระบบรากนะครับ ในเรื่องของดินด้วยนะครับ ในเรื่องของดิน ในเรื่องของ อาหารทั้งทางใบและทางดินนะครับ ก็จะมีปัญหาแต่ต้นนี้มันก็ออกยอดต่อเนื่องเห็นไหมครับเนี่ยจริงๆมันเป็นใบอ่อนอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับในเรื่องเนี้ยเนี่ยพวกนี้มันก็ถอดยอดออกมา ก็ไม่ถึงกับรอบใบ ถ้ารอบใบนั้นก็คือใบแก่จัดมันจึงออก อันนั้นเป็นเขาเรียกว่ารอบใบ แต่ถ้ากรณีที่ใบแก่ใบเพติดแก่นะครับใบเพติดแก่แล้วก็มียอดแซมขึ้นมาอย่างนี้ก็ถือว่าอาหารพืช แล้วเขามีความอุดมสมบูรณ์เขามีความแข็งแรงนะครับในเรื่องของกิ่งก้านแล้วก็ถอยออกมาดู หลังจากนั้นก็ดูที่กิ่งก้านเขายก 45 องศาใบเขาคลี่กลางตอนเช้า แล้วที่สังเกตนะครับเพื่อนสมาชิก ผมสังเกตดูว่าถ้าใบเขาอุดมสมบูรณ์ ใบเขาอิ่ม ใบเขามีสารอาหารเต็มที่นะครับ ใบเขาจะไม่สลดในช่วงบ่ายนะครับ ให้สังเกตได้เลยตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 15 นาฬิกานะครับบ่าย 3 โมงใบเขาจะยืนอยู่สภาพแบบนี้ทั้งวันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากต้นอื่น ที่ใบเขาไม่หนาใบไม่มันใบไม่นิ่ม อาหารทางดินทางใบขาดแคลน ความชื้นสัมผัสไม่มี แล้วพอถึงตอนบ่ายตั้งแต่บ่ายโมง เริ่มตั้งแต่เที่ยงใบเริ่มสลด ใบเริ่มสลดดูสังเกตอะไรพวกกิ่งก้านเนี่ยมันจะลู่ลงนะครับ แล้วก็ใบพวกนี้มันจะห่อเข้านะครับห่อแล้วใบก็ตกตกคอตกตกเขาเรียกว่าทุเรียนใบสลด สลดไปจนถึงเวลากลางคืน แล้วตอนเช้าก็จะมาคลี่กลางแล้วก็ชูชันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือทุเรียนที่เขายังไม่แข็งแรงแล้วยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าสมบูรณ์มันหลายอย่างในเรื่องของดินด้วยนะครับ ในเรื่องของความชื้นสัมผัสด้วย ในเรื่องของธาตุอาหารที่เขาไปสะสมอยู่ในใบอยู่ในลำต้นด้วยนะครับมันเป็นหลายอย่างหลายองค์ประกอบบางทีให้ปุ๋ยไม่ถูกสูตรไม่ถูกใจเขา หรือให้อาหารทางใบไม่สม่ำเสมอ หรืออาจจะเยอะเกินไปน้อยเกินไปนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหลายทั้งมวลมันจะเป็นองค์ประกอบกันและกันสำหรับต้นนี้เพียงแต่ให้ทราบว่าถ้าทุเรียนมันอุดมสมบูรณ์ลำต้นแข็งแรงใบมันก็จะคลี่กลางเต็มที่อย่างนี้นะครับ คลี่กลางเต็มที่แล้วจับดูมันจะหนามันจะนุ่มนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็ถอดยอดทั้งที่ใบยอดเนี่ยมันยังไม่แก่จัดนะครับ มันก็ถอดยอดมาเรื่อยๆ แล้วก็กิ่งมันก็ชูชัน 45 องศา และมีหนำซ้ำมันจะยืนตะงานสู้แดดสู้ลมอย่างนี้ตลอดทั้งวัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับทุเรียนที่อุดมสมบูรณ์เช้านี้ก็คงจะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ